นี่โอ้ยขัน โอ้ยกดดีแห้งแห้งดีขนาดโอ้ย หุ่นหุ่น มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว โอ้นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ตัวนี้งามเว้ย สวัสดีทุกคนครับ ตอนเช้า เดี๋ยวบรรยากาศเลยช่วงเช้านี้ นำมาอีกัวครับมื้อนี้ สิพอบ่พอก็บ่ฮู้กันครับ ว่านพอตัวหนึ่งครับ ตัวน้อย ลมแห้งครับเมื่อวานนี้ ก็นอนคืนอยู่นี่แหละครับ นำเช้าสิจัดการต่อเลยครับ ไปครับไปลุ้นนำกัน โปเหลื่อม
ปลามันเคยเข้าตัว นี่ละบ่ ปลาเคยเข้า
มาแล้วมาแล้วแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งตอนเช้า โดนครับโดน กระสูบช่วงเช้าครับ สวยงามครับ ใส่พอดีงาม มาแล้วมาแล้ว
อันนั้นหลายอยู่ แม่หลาย
เนี่ยเนาะ
โอ้เป็นตาอยู่ คืออั่น บ่อันนี้วะ
ฝนมาอีกแล้วยางฝน
โอ้ย
กัดเต็มเลยตัวนี้
เออ
เต็มสองเงียงเลย
ทั้งสองเงี่ยงเลย
บ่ใส่เข็ม
บ่ อันนี้
มาแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เดือนก็คือ
<laughs> มาอีกแล้ว ใส่ปิ้ง ใส่ปิ้งใส่ทอด ใส่ได้เบิด เอ้ารอคือเก่า
ใส่เปลี่ยน โอ้เต็มคำเลย โอ้
คือสิหิวคักเนาะ
โอ้ขาขนาด ทั้งสามเลย โอ้ย
ก็สามหมากเลยวะ
สามหมากเลย โอ้มันจะปลดเลยไป ปลดทางไหนก่อน ทางนี้ขาทางไหนขาเว้ย โอ้ย
อู้ตัวนี้อู้ตัวนี้งามอยู่งามอยู่งามอยู่ครับตัวนี้ งามอยู่งามอยู่คุณ โอ้กดขันขนาดอุ้ยอุ้ยกดขันแฮง อู้ขันโขงมาเลย อุ้ย หลุนบังปลายังเอ้ย โอ้ย ปลายังเสียงนี่เสียง ปลายังล่ะ เขาใกล้เขาใกล้
อีขวาบ่ อีขวา
โอ้ตัวมันงามเลยครับคุณ
อีขวา
อีสายตัวนี้อีสาย กระสูบจุดแมวใหญ่เลย อู้ขันโกงเขาเลยเว้ยแห้งดีแห้ง นะครับ ยกบ่ จับดึงเอาก็ได้มันเกาะอันนี้อยู่ดึงเร็วๆเฮ็ดเป็นอยู่บ่ล่ะ เอาขึ้นเลย ดึงขึ้นเร็วๆดึงกัน
โอ้
โอ้ยเป็นอยู่ตัว
ผมอันนี้ตัวนี้
เขาซ่องหมาเลยเนาะ
โอ้เกือบกันได้เนี่ย
เสือมองแข้งมันอยู่ก็มองแข้งมัน
ความแข็งพอดี
โอ้กดบักยางแห้งเลย
โอ้ยเต็ม
อิหยังปลาเด้นี่ ปลาตัวนี่ ปลาตัวล่ะ โอ้ โดนอีกแล้ว อุ้ย <laughs> บ่สมกับถืกบ่โลเว้ยพุ่น อุ้ย
โอ้ย
<laughs>
นั่นคืออันนี้
โอ้ย ก็ยังดึงค่อยๆหนึ่ง เบิ่งโตเขาจะอู้บ่งามหนึ่ง
เดินตามอยู่นะ
เออโอ้เต็มคำเลยสิ เพิ่น โอ้ย จัดการอีกจัดการอีก รอคือเก่า
โอ้เต็มเลยโอ้ คน
เอาขี้มเอาขี้ม
นี่
จกออกบ่ได้เด้อนั่นมาไปสิง้าง เอาขี้มเอาขี้ม เอาขี้มออกมาสิปลด
แบบนี้บ่ อันนี้บ่ได้
โอ้กินนิ่มแฮงเพิ่นนี่นิ่มแฮงหวานแฮง อีขัว
ของปลาไม่ปลาเว้ย
โดนครับโดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วหุ่นหุ่นหุ่น เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยเอ้ย เบิ่งใส่ครับ
มันกิน
นี่โอ้ใส่สวยครับหุ่น สวยเลย โอ้ยเบิดสามเงียงเลยหุ่น นี่โอ้ยขัน กดงามแฮง เอาสายเหลื่อม
เย็นๆให้มันก่อน
ถ้าบ่ล้มกัดเบิดมื้อนั่นแหล้ว
มันนี่เหรอครับมันนี่
ผมมีเหี่ยว ยังตีดูๆนั่น ต้องกัดล่ะ อ้าว ปีสามบ่ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
นี่เด้อ
อุ้ย อีขัวแล้วนี่
แล้วมันใส่เหลื่อม
บ่อีขัวคักๆ แล้วเสียงเลยนี่
หนักๆ นะ เมื่อวาน
นี่ อู้ อีขัวเอ้ย อู้ ประสูติ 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 เอ้ย กดดีแฮง แฮงดีขนาด เอ้ย พุ่น พุ่น มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว โอ้ แฮงดีแฮง เอาได้เสียง สายพันธุ์บ่
เบาเว้ย เบากับอันนี้ โอ้
เป็นตะหลุดบ่ บ่หลุดดอก โอ้ ใส่งามเลยประสูตินี่ แต่ใส่ตึงๆ มือเลย
โอ้ย เกาะขางแล้ว เกาะอันนี้ขางหนึ่งแล้วก็ไปเกาะอีกได้เลยเนี่ย เกาะทางในนั่น แต่ว่ามันอยู่นั่น เกาะแล้วเกาะอีก
โอ้ มาอีกแล้ว โอ้ ตัวนี้งามเว้ย มาอีกแล้วครับ โอ้ งามเลยตัวนี้ คุณ โอ้ คันเกือบหลุดมือ กระสาคันเลย คุณ เต็มสามเงี่ยงเลย เสียง บ่หลุดตัวนี้ สามเงี่ยงเลย ค่อยเฮ็ด เออ
โอ้ ข้างนี้ก็อันนี้คือกัน
บ่หัดใส่คีมเว้ย มันจั่งง่าย
บ่ มันออก มันอันนี้ออกได้อยู่ ก็ยากก็คีมนี่ฮะ งัดเลยติ
โอ้โห นำมากัด โอ้โห จะจอดเรือนำมากัดเสยเลย ปลาเพิ่นสิกัด
บ่กัด
เขาสองเงี่ยงเลย เก็บเสียง
โอ้ กัดฮอดอันนี้ อันนี้เนาะ
โอ้ แห้งดีคัก
โอ้
หลุดละ
โอ้ ขอโทษ อันนี้
มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ แบตโทรศัพท์ผมเบิด ขอบคุณครับที่รับชมนักล่าถิ่นอีสาน อย่าลืมกดติดตามให้นำแน่เด้อครับ